ความเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง อาจทำให้ใครหลายคนจมอยู่กับความหดหู่ ทดท้อ สิ้นหวัง แต่สำหรับหญิง จิตราราชวงศ์เด็กสาวสายเลือดผู้ไทยวัย 22 ปี ที่ป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรัง ในวันที่กำลังมีอนาคตสดใส เธอใช้เวลาเพียง2 อาทิตย์ในการบอกลาความโศกเศร้า แล้วตั้งต้นคำถามถึงคุณค่าและความหมายของการมีชีวิตอยู่ และนี่เองที่ทำให้เธอลงมือรื้อค้นลิ้นชักความทรงจำ นำความฝันในวัยเยาว์มาทำให้เป็นจริง
คือเราอยู่กับความทุกข์อะค่ะมานานแล้วทีนี้ก็คือเราก็เลยว่าไม่อยากจมอยู่กับความทุกข์นั้นให้เสียเวลาค่ะเอาเวลาที่เหลือมาทำประโยชน์ดีกว่าค่ะ เพราะไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะยืนยาวแค่ไหนอะค่ะก็เลยต้องไม่รอเวลาแล้วต้องรีบทำอะค่ะ รีบทำก่อนที่จะไม่ได้ทำอะค่ะ
ความเจ็บป่วยที่มักจะเป็นเครื่องฉุดรั้งชีวิต ไม่เพียงสามารถฉุดดึงความคิดของเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นเท่านั้น แต่ยังสามารถเปลี่ยนผู้แพ้ให้เป็นผู้ชนะ เปลี่ยนความฝันเป็นความจริง เปลี่ยนบ้านเป็นโรงเรียน เปลี่ยนลังยามาเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ เปลี่ยนเด็กสาวขี้โรคคนหนึ่งเป็นครูชีวิต เปลี่ยนค่าเล่าเรียนเป็นการทำงานจิตอาสา เปลี่ยนผู้รับเป็นผู้ให้ ซึ่งท้ายที่สุดได้เปลี่ยนความทุกข์เป็นความสุข
สิ่งที่หนูทำอยู่นะคะมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากอะค่ะเป็นเพียงจุดเล็กๆนะคะแต่สิ่งที่ทำอยู่เป็นความภาคภูมิใจมากกว่าค่ะ ภูมิใจที่เราได้สอนเขาได้ให้เขาแต่สิ่งที่สอนกับสิ่งที่ให้ที่ได้มากกว่าความรู้ก็คือเรื่องการปลูกจิตสำนึกให้เด็กมีจิตสาธารณะมีจิตใจช่วยเหลือเกื้อกูลอาสารักชุมชนท้องถิ่นอยากจะให้เด็กกลับไปเรียนรู้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่บางอย่างอาจจะเลือนหายไปบ้างอยากให้เด็กกลุ่มนี้แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะรื้อฟื้น เรื่องราวสิ่งต่างๆที่เคยมีมากลับคืนมาเหมือนเดิมอะค่ะ สิ่งที่เราได้ก็คือเขาช่วยบำบัดความทุกข์ในใจเราอะค่ะนี่คือสิ่งที่เราได้กับเขาอะค่ะคือ ความไร้เดียงสาของเด็กอะค่ะมันช่วยให้เรามีความสุขอะค่ะลืมความทุกข์ไปนี่ก็คือถือว่าเป็นกำไรแล้วค่ะ
ความเจ็บป่วยไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังได้เคลื่อนย้ายความคิดและความเข้าใจของเด็กและผู้คนในชุมชน ที่มีต่อความหมายของการมีชีวิตและการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ถึงเธอจะบอกว่าสิ่งที่เธอกำลังทำเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ แต่สิ่งเล็กๆเหล่านี้นี่เอง คือต้นกล้าแห่งความดีงาม ที่ได้บ่มเพาะลงไปในหัวใจของผู้คน โดยเฉพาะลูกศิษย์ตัวน้อยๆ เพื่อรอวันที่จะเติบโตงดงามในกาลข้างหน้า
ถ้าเราไม่ป่วยวันนั้นก็คือสงสัยเราก็คงไปใช้ชีวิตปกติเหมือน คนวัยทำงานที่อยากจะ ได้นู่นได้นี่ทำงานประสบผลสำเร็จคือมันเป็นแผนปกติของชีวิตคนทั่วไปอะค่ะแต่ นี่มันทำให้เราได้ฉุดคิดนะคะว่าถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่มีโอกาสทำเพราะความเจ็บป่วยค่ะเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ ก็ขอบคุณความเจ็บป่วยที่ทำให้เรามีเวลาไต่ตองมีเวลาคิดที่จะลงมือทำประโยชน์ให้สังคมก่อนที่จะไม่ได้ทำค่ะ